จอลูกค้าอีฟนี
สั่ง นี่
อุ้ย่วงไว้ด้วยวงไว้แล้วด้วยว่าเขาสั่ง
นี่ พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อแหม่มค่ะ
พี่แหม่มพี่แหม่มเป็นลูกค้าอีฟใช่ไหมคะบังเอิญเจอหนูที่ตลาดสายใต้ใหม่
ใช่ ใช่ค่ะ
พี่สั่งครีมอีฟตัวไหนไปคะ
สีส้มกับสีขาวค่ะ
สีส้มคืออะไรคะ
สีส้มทาผิว
ทาผิวผิวหน้าหรือผิวตัวคะ
ผิวตัวค่ะ
ผิวตัวตัวนี้หรือเปล่าเนี่ยมาลองดูเนี่ยมาลองดูซิ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ตัวนี้ค่ะ
ตัวนี้ใช่ไหมอะมีชื่อว่าอะไรคะตัวนี้
ไม่ทราบเหมือนกันค่ะแต่ว่า
อ่าเวลาสั่งพี่สั่งยังไงคะไหนขอดูหน่อย
สั่งในเฟซอะค่ะ
สั่งในเฟซสั่งกับตัวแทนอ๋อตัวแทนจริงนี่โอนเงินด้วยเป็นลูกค้าอีฟตัวจริงอ่ะเขาต้องสั่งของอย่างนี้ค่ะเขาจะเอารูปตัวแทนมาแล้วเขาก็จะวงเลยว่าเขาต้องการเซตนี้แบบ
ใช่ค่ะ
เออใช่ใช่
นี้
ใช
ใช่
ใครสั่งของใครสั่งสินค้าอีฟแบบนี้บ้างไหนลองคอมเมนต์มาหน่อยแบบนี้นี่ตัวแทนอีฟจริงใช้ทั้งครีมเจลอีฟแล้วก็
่ ใช่ค่ะ
booster ส้ม
ใช่ค่ะ
อุ้ยเขาสั่ง
เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
จริงอุ้ยเขามีแชทจริง
เขาสั่งจริงสั่งเยอะด้วยสั่งหลายรอบเราสั่งซ้ำด้วยนะ
อืม
ใช่ไม่สั่งซ้ำด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
นี่ไงสั่งซ้ำ
อ๋อ
พี่ใช้อีฟมานานแค่ไหนแล้วคะ
เดือนกว่า ๆ แล้วค่ะสั่ง
เดือนกว่าๆพี่สั่งซ้ำแล้วเหรอ
ใช้ให้กับลูกสาวด้วยเนี่ย
แล้วเป็นไงคะใช้แล้วเป็นไงมั่ง
ก็ดีค่ะ
ก็ดีความรู้สึกตอนใช้เป็นไงบ้างพี่ไม่ต้องอวยหนูเลยถือว่าหนูไม่ใช่เจ้าของแบรนด์หนูหนูเป็นเด็กแถวนี้แหละ
ทาผิวแล้วผิวมันเนียนดีค่ะ เอ๊ย ค่ะ
ได้ค่ะนี่
ค่ะ อา ค่ะ
เฮ้ยพี่ถ้าหนูไม่เกรงใจหนูจะขอรีวิวพี่ได้ไหม แต่อันนี้คือรีวิวจากผู้ใช้จริงพี่หนูได้จ้างพี่ไหมพี่ตอบเขาไปหน่อย
ไม่ได้จ้าง
เรารู้จักเป็นการส่วนตัวไหมคะ
ไม่ค่ะ
และเมื่อกี้หนูได้มาบอกว่าพี่ช่วยบอกให้หนูหน่อยได้ไหม
ไม่ค่ะ
พี่พูดเองเลยถูกไหมคะเป็นลูกค้าจริงๆไม่มีการจ้างไม่ได้เป็นหน้าม้าเลยถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ ถูกค่ะ
อันนี้นะคะเป็นลูกค้าจริงๆนะคะที่เขาเดินมาทักจ๋าเมื่อกี้ว่าเออเนี่ยเจ้าของแบรนด์อีฟแล้วเขาใช้สินค้าอีฟอยู่ใช้แล้วรู้สึกว่าชอบ
ใช่ค่ะ
โอ้ยปลื้มทำไมทำไมวันนี้เจอแต่ลูกค้าน่ารักมากเลยรู้จักพวกหนูแล้วแล้วเคยดูคลิปพวกหนูไหม
<chuckles> ดูค่ะ
ดูบ่อยไหมคะ
บ่อยค่ะแล้วน้อง
และได้กดติดตามไหมคะ
ก็กดบ้าง
อ่ะไหนดูหน่อยหนูขออนุญาตดูหน่อยได้ไหมคะได้กดติดตามหรือเปล่า เขาได้กดไหมอันนี้ถือว่ากดปะไม่ได้กดใช่ปะ อ่ะไม่กดไม่ได้กดไม่เป็นไรเดี๋ยวดู Facebook ก่อนไม่ได้กดติดตามอ่ะอีกช่องหนึ่งขออีกช่องหนึ่งไม่ได้กดติดตามปกติแล้วตามกติกาคือรู้จักพวกจ๋าเดินเข้ามาทักแล้วต้องกดติดตามช่องจ๋าเจ้าของแบรนด์อีฟหรือว่าอีฟคอร์ปอเรชั่นถึงจะได้เงิน หนึ่งพัน บาทแต่พี่แหม่มเป็นลูกค้าอีฟแถมน่ารักมากๆบอกว่าพี่เป็นลูกค้าอีฟแล้วก็ช่วยรีวิวด้วยว่าพี่ใช้ booster ส้มแล้วเป็นยังไงนะคะ
ดีค่ะ
ใช้ดีและพี่บอกว่าตรงขาหนีบดำก็ขาวขึ้นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่
ถือว่าเป็นการตอบแทนที่พี่แหม่มช่วยรีวิวแบรนด์อีฟให้จ๋าค่ะจ๋ามอบ หนึ่งพันบาทให้กับพี่เป็นการตอบแทนนะคะขออนุญาตนะคะขอขออนุญาตแบบแหกกฎกติกานะคะเพราะว่าพี่เขาน่ารักจริงๆแล้วก็ที่สำคัญใช้ตัวนี้อยู่แล้วด้วยใช่ไหม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วจ๋าก็มอบให้พี่ฟรีอีกหนึ่งกระปุกด้วยนะคะ
อ๋อขอบคุณค่ะ ค่ะ
โอเคอันนี้ถือว่าขอทะลุกฎหน่อยละกันไม่กดติดตามไม่เป็นไรถือว่า ใช่ถือว่าเป็นการตอบแทนลูกค้าเจอเจ้าของแบรนด์แล้วทั้งทีก็ต้องมีอะไรตอบแทนหน่อย
ได้ค่ะ
ขอบคุณพี่แหม่มมากๆนะคะอุตส่าห์ช่วยรีวิวบอกว่าเออใช้แล้วดีเดี๋ยวจ๋าขออนุญาตถ่ายรูปด้วยหน่อยนะคะค่ะ
ขอบคุณค่ะ ได้ค่ะ